ไปไหนกันโบ
ไม่บอก
เอาดีๆ
แม่วันนี้เราไปไหนกันนะ
จำไม่ได้อีกโบ
วันนี้เราจะไปให้ ข้าวสารอาหาร ข้าวสารอาหาร คนที่ไหนนะแม่ แม่ไม่รู้
มึงรู้อะไรบ้างเนี่ยฮะ
ให้ผู้ป่วยติดเตียง
ให้ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ชาวบ้าน
ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ที่เหลือ ให้คนจนที่เขาคัดมาให้เรา ต้องดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ครั้งแรกเนาะไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ครั้งแรก
ในยุคโควิด เข้มข้น
เห็นบอกไม่บอกหลังบอกว่า
เชิญเลยครับพี่ ไม่เป็นไรพี่ให้เลยให้เลยใครก็ได้ครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับระวังป้าข้าวหนัก ครับ ครับผม <laughs> มาจากตรงไหนกันเนี่ย <laughs> แพ็คจักรยานกันเลย อ๋อในนี้ใช่ไหมครับ อ๋อระวังหล่นนะอย่าเอาให้ถึงบ้านนะ เราต้องใช้ชีวิตแบบลุงจักรยานเนี่ยแพ็คข้าว กลับบ้าน
โอ้ยตอนลุงไหว้นะแทบจะโอ้โห
เปิดกระจกคุยกับเขา เปิดกระจกคุยกับเขา
ไม่เป็นไร รู้สึกเป็นไงปลาบปลื้มใจ
รู้สึกปลาบปลื้มแต่ว่าเศร้าตอนนี้เขาไหว้
<laughs> ไม่เอาคนละอารมณ์กับเราแจกข้าวเด็กนะเนาะ
ใช่หนูว่าอารมณ์นี้มันดูแบบว่า
เราเจ๊เนาะมันคนละอย่างกันไป
มันได้ feel มากกว่าเนาะ
ดูหดหูดูหดหู
นี่ดีกว่าว่ะ
ใช่มาดูหดหู่
เปลี่ยนมาเป็นแนวนี้ดีกว่าเจ๊
แบบคือไม่เหมือนแบบทำแล้วเขาแบบได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่
เรารู้เลยอ่ะ
แต่มันยากว่ะหมายถึงว่า
ใช่มัน
มันหากลุ่มคนที่ตรงประเด็นมันยากค่อน
ใช่มัน
เราก็ต้อง connection ก็ต้องไปติดต่อกับอบต
ข้างยาก
connection กับชุมชนนะ
ใช่
ใช่
อันนี้เดาว่าน่าจะเป็น
มาก
บ้านติดเตียงหลังแรก คงไม่ใช่บ้านกำนันนะ ไปดูนะครับ
มันจะติด
บ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียง
ระวังหมานะ
โดนแน่ว่ะ
ไม่ใช่หลังนี้แล้ว
ไม่ใช่ว่าบ้านกำนันว่ะ <laughs> ไม่ใช่บ้านว่ะ
บ้านผู้ใหญ่เลย
อ๋อไม่ใช่ข้างในนู้น
อยู่ข้างใน
บ้านหลังใหญ่จังนี่แหละนี่แหละ ไปดูกันกี่ชุดไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามพี่เขาขอบคุณนะครับ เฮ้ยมองหน้าไหมวะ มีลิงหน้าบ้านด้วย ไมโลหิวแล้วลูก <laughs> ครับผมขอบคุณครับ กับรถนี้นะฮะโอเค หน้าบ้านพอโบ โอเคเชิญครับ
ไม่มีวิธีที่ตองไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับแค่นี้นะครับ
ไม่เอาง่ายๆให้เขาได้ของ เออไม่เข้าแล้วเดี๋ยว ไม่มีพิธีรีตองไม่ต้องอะไรไม่รบกวนพอดีเขามาคณะเขามาทำบุญ
ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เขามาเนี่ยไม่มีอะไรมาเยี่ยมเยียนเฉยๆเยี่ยมเยียนไม่ได้คิดอะไรกันมากก็คือเนี่ยนะขอให้
ครับ
หายไวๆแล้วกัน
โบมาวางหน้ายายเลยนี่นะคนรับเลยนะวันเนี้ย เราเจอคนรับแล้วแต่อยู่ห่างๆกันหน่อยนะอยู่แค่นี้ประมาณนี้พอ เชิญข้างในวาง
ยายเอาของมาแบบ
สวัสดีครับวางเลยวางเลย
ไม่แล้วไอ้บ้านเขานี่เลยบ้านหนูหรือว่าไง
<laughs> ถ่ายรูปหน่อยยาย
อ๋อก็มาบ้านตะล้อมก่อนงั้นเดี๋ยวไปบ้านตะล้อมกัน ได้ที่ไอ้เข้าตรงบ้านหมูนะ
มา ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วนะยาย
ยายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีพิธีรีตองครับ ให้ได้เลย จ้ะ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ครับ สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวนี่สองชุด
อันนี้สองชุดนะครับสองชุด โบคว่ำไหมคว่ำไหมโบ ไม่คว่ำว่ะ <laughs> ไม่ต้องเข้าไปข้างในครับนี่แหละครับมอบให้อันนี้หนึ่งชุดใช่ไหมครับ
อันนี้สองคนเลยค่ะ
อ๋อนี่สองชุดเลย
ตอนนี้เขาล้มคนนึง
อ๋อโอเคจ้ะ
พยาบาล
เอาวางตรงหาที่วางเลยครับ โอเคให้ลุงเลย นั่นแล้วแค่นี้แหละ <laughs> ไปลงมือไหว้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นะครับไป ครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
คนกินมาแซวว่ากรรม
เป็นไงครับตอนนี้ครับเรามี
แล้วพี่คนนั้นหมดรับภาระแล้วไง
ยังอันนี้เขาส่งต่อก่อนแล้วเขาเดี๋ยวเขารับหน้าที่ต่อ
ผู้หญิงไปด้วย
อันนี้นะครับมีรถดำนะครับถ้าดีไม่มีหวอนะครับ
อันนี้หมู่10มี6หลัง
มีหกหลังเมื่อกี้สองหลังแล้วเนาะ
ที่เนี่ย มี2เลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปก่อนนะพี่เดี๋ยวไปหาคนอื่น
<laughs> สวัสดีครับ
หาหน้าหน่อยค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
แล้วคณะเขารถมันเต็ม
1 2
ก็เนี่ยผมออก
ให้เจริญเจริญนะ
ไป
ผู้ใหญ่ยังเด็กอยู่เลย
อยู่กับผู้ใหญ่ดีกำลังจะออกไปเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อยู่ข้างทางไง
เบสวางให้พี่เขาตรงนั้นก็ได้ครับวางหน้าประตูครับเดี๋ยวมันหนัก
ฮะ
โอเค
อ๋อหันหัวกลับไปรอบไปแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ตามผมไปนะ ครับขอบคุณมากครับเนี่ยกำลังออกไปแล้ว
<laughs> จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ครับล้อหลุดไปข้างนึงแล้วครับท่าน
ล้อหลุด
บ้านหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ
หลังที่
อย่ามาโม้ไอ้โบ๊จำไม่ได้หรอก
เหลือหลังที่14
เหลืออีกกี่ชุด
เหลืออีก6ชุด
โอเค โอ้สุดยอดไปเลยใจเย็นครับกิ่งไม้ครับท่าน
หลังที่14ถ้ารวมทั้งหมดอ่ะ24แล้ว
เดี๋ยวขา ตะล้วนตกคลองแน่กูว่าขาออก เออได้
ก็มีที่ตัดรอยรถยนต์
เอาแล้วแกคนแก่อยู่บนบ้าน
นู่น
ยายเล็กอยู่บ้าน ยายเล็กเดินไม่ได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหันหน้าให้นี่หน่อย
ไม่เป็นไรให้ตามธรรมชาติครับ หนักนะ โอเคไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ออกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมออกไปก่อน หักขวาเลย ไม่ได้ไม่ได้ ล็อกไอ้ลุงลานล็อกเลยนี่ลุงลานเอามือจับเลย เอามือจับ
ตัดติดไม่ติดซะแล้ว โอ้ต้องอย่างนี้แหละเว็บมันติดง่าย <laughs> จ้ะไม่เป็นไรไม่ต้องไม่เข้าไปหรอก
เดี๋ยว
ฝาริมยังไม่เปิดเลยถ่ายรูป
<laughs> เฮ้ยหลู่ตะล้วนว่ะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยาย
อ่า
โอเคไม่เป็นไรดีดีดีวินัยดี
อ๋อแหมสุดยอดจริง ผมเข้ามาตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่ศักดิ์เนี่ยพี่อยู่ไหน
โอเคอ่ะให้ยายเลย
ก็ได้ไหมเลี้ยวเข้ามาเนี่ย
ขอบคุณครับ ไม่ขึ้นจ้ะยาย รับระวังเลยจ้ะยายไม่เป็นไรวางเลยวางเลย บอกไปเลยไม่ถ่ายให้ยายขอบคุณครับ แล้วก็ให้พี่เขาชุดหนึ่ง โอเค
ไม่แล้วเด็กชุดหนึ่ง
ไหวไหมยาย <laughs> ขอบคุณครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องวนไป
แล้วอันนี้เดี๋ยวหมู่8มาเราก็ ต้องข้ามไปโน่นไงแล้วเดี๋ยวไปนี่เราก็เสร็จเลย
ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆนะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายสวัสดีครับครับ
ไม่ต้องล่องไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีก็มาทำธุระแถวนี้พอดี
ดีครับ คนขับรถผมบ่นแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ก็เหลือ2 ชุดใช่ไหม
เหลือสองใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าไอ้เดี๋ยวไปให้ตัวเลยก่อน
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะ
เหลือ2 ชุดก็เดี๋ยวไปให้เขา
<laughs> ฝากผู้ใหญ่บ้านไว้2 ชุดนะครับ เนาะเราไม่อันนี้ไม่ได้ไปเอง
มันต้องเข้าไปดิ
มันเข้าไปลึกโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไอ้ไม่พิธี
ไม่มีครับฝากแล้วกันครับ
ได้บุญหมดแหละ
ครับผม
คิดว่าเป็นชาวพุทธนะ ยิ่งผมเป็นคนเรียบง่าย
ดีแล้วครับโอเค
นี่แหละ
ถ่ายรูปหน่อยนู่นตากล้องครับ น้องซ้ำ โบเป็นไงแจกครบแล้ว
รู้สึกดี แต่ก็ เหนื่อยนิดๆมันร้อน
อ้าว การ ทำบุญมันก็ต้องเหนื่อยอย่างนี้แหละ พอหลังๆเริ่มไม่ไปแจกแล้วฝากผู้ใหญ่บ้าน
เริ่ม ฝากผู้ใหญ่
เอาไปให้ด้วยครับ คนขับรถไม่ไหวไงโบคนขับรถบอกว่าเหนื่อยไง
ตะล้วน
<laughs> ภารกิจแค่30 ชุดนะครับวันนี้มันพะยะค่ะสนุกดี
เสร็จสมบูรณ์ completion.